ครับส่วนหนึ่งของวิธีสะเดาะเคราะห์นะครับก็คือการ จุดเทียนเสริมโชคลาภนะครับโดยการนำเทียน นะครับ จุดเทียนเสริมโชคลาภนะครับเพื่อมาถวาย องค์พระ เทพที่อยู่ด้านบนนะครับ ทำไมทำบุญแล้วต้องเหงื่อแตกครับ
เข้าวัดแล้วร้อน ไม่ใช่ครับ ร้อนร้อนเทียน
ไม่เคยเข้าวัด
เคย
เข้าวัดแล้วเลยร้อน
ไม่ใช่ร้อนไม่เข้าวัดก็ร้อนอยู่ดี
เวลาขณะนี้มีเอ่อหลวงจีนนะครับกำลัง ทำพิธีกรรมสวดมนต์อยู่นะครับ
ครับดีมาก
ก็ ในชุดเอ่อ เทียนเสริมโชคลาภนะครับจะมีเทียนทั้งหมดสอง สองถ้วยนะครับแล้วก็ จะมีเหรียญให้นะครับเป็นเหรียญ ซึ่ง เอาไปทำบุญด้านนอกนะครับโดยการหยอดเหรียญทำบุญวันเกิดนะครับแล้วก็จะเขาจะเหลือเหรียญไว้สองเหรียญด้วยกันครับเพื่อที่จะเอา เป็นเงินเนี่ย เป็นเงินก้นถุงถือว่าเป็นเคล็ดนะครับเวลา ไว้ให้เรา ให้เรามีตังเก็บหรือว่ามีเงินที่สามารถที่นำมาใช้ได้ตลอดเวลานะครับ เป็นการถือเคล็ดของ ของชาวจีนนะครับ คือต้องมีเงินก้นถุงไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ